แคท โอ พี อาร์ สองสอง โอ พี นะ วันนี้เราจะมาเปิดเผยสมาชิกลับอย่างเป็นทางการการเจ้าบาร์บีคิวนะครับ เป็นเพศผู้เหมือนเดิม เพศผู้ เป็นฟอร์พัทนะครับ เป็นฟอร์พัท แล้วเป็นตัวผู้ด้วย ราคาก็เกือบพันหนึ่งแหละ ตัวนี้ผ่านมาหลายวันแล้วนะ น่าน่าจะสองเดือนแล้ว เจ้าบาร์บีคิวออกมา นี่ บีคิวอยู่นี่ บีคิว บีคิวอย่ามากาสิ ไม่กัด อ๋อ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ บีคิวนะครับ ที่เล่นชื่อว่า บี คิว แต่ที่ จริงชื่อว่าบาร์บีคิว ฉายากัดแรง นี่ทำอะไรได้ที บีคิวชา เป็นไร จะบิน ไม่ ตั้งไง บีคิว วันนี้เราก็จะพอแค่นี้ เราแค่จะมาเปิดเผยเจ้า บาร์บีคิวน้อยของเราอย่างเป็นทางการ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ